ขอน้ำเด้อ
บอกขนมไปกินด้วย
ขอน้ำแป๊บนึง
เออ
เด้อ
ไปแม่
กันนั่งตรงๆมันนี่เป็นยังไงนี่ฮะ
มันอยากไปไกลๆด้วย
เอ้ยอะไรติดหูคุณน่ะ
ไม่มี
นี่ข้างนี้ ยังติดหูคุณนี่เฮ้ยว่าโอ้ยเห็บเห็บ
ปัดโถปัดโถ
เห็บหมาเห็บหมา ไม่น่ารักจังเลย ใครช่างมาทำลายคนได้ลบท้ายคนก่อนให้คนดูมาเขาเท่าไหร่อ่ะคนดูมาเขาเท่าไหร่ครับดูมาผมนะ
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีบอกไปกันได้เนี่ยคุณดูดคนดูผมไปหมดเลย คนดู 3,000 ผมหายหมดเลย
ก็ได้ก่อนให้ลบท้ายเดินก่อนให้คนดูมาเขาเท่าไหร่ คนดูมาเขาเท่าไหร่ครับดูมาผมนะ
โอ้ย
นี่ตรงเข้าไลฟ์สดผมหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้าทำไมสองมาตร
ทำไมคุณจับแบบนี้เมื่อกี้คุณ
ขอโทษขอโทษ
คุณเป็นอะไรกับผมเปล่า
ไม่มีไม่
ผมเปียพี่คุณไม่ได้เลยใช่ไหม
เสียได้ ผมไม่ได้หึงนี่ ไปสิเชิญเลย เอ้ย
ไอ้นุกเด้อตีแตกได้เนี่ย ไอ้น้องไปเล่นตรงนู้น
มันยาตัวกง
เขาน้ำเด้อ
โอ้ยไปสิ
เฮ้ยเอาหน้ามาใกล้มันก็โดนแบนหรอก
เออ
เออ
หอมแก้มเขาอีกแล้ว
มัน TikTok มันยังไม่โดนแบนผมอยากจะบอกแฟนผมว่าผมไปเข้าห้องน้ำ
ใครแฟนคุณอ่ะ
นี่
นี่ไง
เขาเป็นแฟนคุณยัง
ผมไปเข้าห้องน้ำมานะ
โดนแบนโดนแบน
เออ
นุกหอมมาหอมมาไหมหอมไหม
ผมเข้าห้องน้ำเฮ้ย
ของพี่ไง เอ้าพี่ปาย
ฮะ
นักร้องใหม่สิงห์มิวสิกมาหล่อมากเลย
มีนักร้องใหม่มาเหรอ
มาเป็นนักร้องใหม่มาฮะ
อยู่ไหน
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวก็ออกมา
ทำไม
ไม่เอา
พูดเลย
นักร้องใหม่ไหม
พูดอะไรด้วยนี่คือว่ารอดเลยนี่ไปพาไปมึง
ว่านางเห็นไหน
นั่งนี่แหละ
อ๋อ
มันกลับแล้วไอ้
พาเราไป
มันกลับแล้วไอ้
ไป
อุ้ย
พาเราไป
อยู่ไสเลย
บอยู่แล้ว มันบ่มีดอกผมเอาใส่พี่ไปซื้อ
ยังมาบอกอายมึงอย่าง
อีพี่ไปนะ
ใส่ด้วยนี่
เอ้า
ไปพา
ไป
นึกว่าพี่ไปอยู่ผู้เดียวเนาะไปใส่
เบิ่งน้ำรองไหมเนี่ย
ไปโลดบ่มีดอก
พาไปเบิ่งดูว่าอยากเห็นนักร้อง
เจ้าซื้อแหวนมาให้นะ
ไอ้ยกูมีแหวนแล้ว โอ้ใส่ไม่ได้
นางข้างซ้ายจองไว้ด้วยแหวน
ชีวิตกู จองไว้ด้วย
ตอนนี้เอาขึ้นอย่างนี้ตอนนี้นะครับ ผมก็มั่นเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไปขา ไป กุญแจรถอยู่ไหนคะป้าจะไปเอาที่แต่งหน้า ป้านี่แหละ กุญแจรถอยู่ไหน
อยู่ ห้องขวามือ
โอเคครับ เข้าไปแล้วขวามือใช่ไหม อ๋อ ป้าไปเอาที่แต่งหน้าก่อนนะ รีบๆอาบนะครับ ได้ยินไหมครับ รีบๆอาบนะครับ ตัวครับ ตัวพาเข้ามาเที่ยวเหรอ
เกี่ยวเลยมึงแหละชวนกูออกมา
<laughs> ก็อยู่ดีๆตัวก็ชวนเขามาด้วย
มึงแหละชวนกูมาปั่นเรืออะไรก็ไม่รู้แอปแบลชิบหาย
อยากอยู่เขาสองคน
บักโอมก็มาข้างหลังทำไมไม่ถ่ายลงไปเนี่ย
ไม่มีอย่าพูดให้แฟนคลับเขา คิด
พูดจริงๆ
ไม่อยากให้แฟนคลับเขาคิดก็พูดไปเนาะ ที่จริงอยากจริงๆก็ชวนเข้ามาใช่ไหม
กูเบื่อความหลงเตงมากที่สุด
น่ารักที่สุดเลย
เออไม่ได้ไปดอกกู
เขินนั่นเขินนั่นทันนี้เขินนั่น
มึงกับเบิงรถแน่รถตายเป็นหางอยู่เนี่ย
ตอบ
คิดยังไงกับนุกก็มีความจริง ๆ แล้วนะถ้าใครถ้าไอ้เพื่อนน้องปายทุกคนเนี่ยแม่รักทุกคนนะ น้องปายรักใครแม่รักหมด
ฮัลโหลครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับผมนุกธนดลแฟนไปรับสายครับ
คุณเป็นใครครับ
ผมชื่อเต๊กโทรจากร้อยเอ็ดครับ
เฮ้ย ยังคุ้นๆอ่ะ
คุณรู้จักเหรอใคร
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
อะไร
ฮัลโหลครับได้ยินหรือเปล่าครับ
ได้ยินสองหูสามหูหกหูตอนนี้18หูนั่งอยู่ตรงเนี้ยได้ยินหมด มีอะไร
อยู่เยอะขนาดนั้นไม่กลัวตำรวจลงเหรอครับ
โทรมามีอะไรฮะโทรมามีอะไร
เอาผมก็ว่าจะมาขอเพลงดีเจครับผม
อยากฟังเพลงอะไรล่ะ
โทรจากร้อยเอ็ดครับ
ก็อยากฟังเพลงอะไรล่ะก็ดีเจก็กินข้าวหมดแล้วเนี่ย
ดีเจครับแล้วไม่ผมว่าคนอื่นขอเพลงเยอะแล้วผมขอ หนังสั้นสารวาน9 ตอนได้ไหมครับ
อะไรนะ
โปรโมท
ผมขอหนังสั้นสารวาน9 ตอนได้ไหมเปิดให้ผมได้ไหมครับ
อ๋อคอมดับไปเลย